ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะเรากลับมาอยู่กับอ่า YouTuber Life กันอีกแล้วนะครับผม อ่าในในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนเออในไม่ใช่ในอาทิตย์สิในคลิปที่แล้วเนี่ยรู้สึกไปทิน เออเราจะได้เราซื้ออะไรไปบ้างเนี่ยซื้อบัตรที่จะไปเที่ยวกับแน่ไปเที่ยวกับเฮลี่นะซื้อบัตรไปแล้วคือเราตั้งใจจีบเฮลี่ให้ติดแล้ว แล้วก็แล้วเราก็ซื้อเครื่องอ่า Z-Box สามร้อยหกสิบมานะฮะตอนเนี้ยตามในงานมีเรามีอะไรเนี่ยให้ทำ gameplay King of Mall ใช่ป่ะ King of Mall ใช่ไหมเออก่อนวันที่สิบห้าครับ ไหนว่า King of Mall มาส่งมาเหรอ อันนี้ไงของ Z-Box สามร้อยหกสิบที่เราต้องซื้อไปเลยนะฮะนะเราซื้อมาเพื่อการนี้โอเคครับเราก็ทำกันเลย เหมือนเดิมฮะ Full เอช ดี ไม่ต้องคิดอะไรมากทำเลย โอเคทำ ตอนนี้เรื่องเงินเราก็มีปัญหาไหมก็ยังจะมีอยู่นะเพราะว่าค่า อ่าอพาร์ตเมนต์ที่เราย้ายมาเนี่ยมันราคาต่อเดือนประมาณสามร้อยกว่าเหรียญนะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือเราต้องหาเงินให้ได้เยอะกว่านี้แหละถึงจะอยู่ได้สบายๆนะ เราก็ทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละครับ เวลาว่างก็ทำงานนะถึงอีเวนต์เราก็ไปกับที่เรานัดไว้แค่นั้นแหละ อ่าไม่ยากนะอันนี้ก็เลือกตามสัญลักษณ์ครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะทีนี้ก็ไปตัดต่อนะ อ๋อคือนี่มาอยู่บนอาคารเลยเหรออ๋อเป็นอพาร์ตเมนต์แยกเลยนะอืม โอเคตัดต่อฮะเรียงตามนี้แหละไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เอางี้ไหม อันนี้มาก่อนอ่า มันใส่ไม่ได้เว้ย อันนี้ก็ได้อ่ะ ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เอางี้มานี่อ่ะ อันนี้มาไว้ตรงไหนวะอันไหนไว้บนวะ ไม่ได้วะ เออเอาเงางี้แล้วกันนะ โอเคเราก็ลงไปเลยนะ ตามนี้ ไม่มีอะไรมากปล่อยไปนะครับอ่ะนี่เขาก็บอกที่อ๋อนี่เขาก็บอกว่าขอบใจนะที่อัปโหลดวิดีโอให้นะเกมที่เขาส่งมาแหละไม่เป็นไรฮะ อ่ะตอนนี้เราก็ยังมีเงินมาเจ็ดร้อยแล้วล่ะ เพราะตอนนี้ผมเดาว่าคงไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรแล้วนะงั้นเรานอนก่อนไหม ไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรแล้วกับเครื่องอุปกรณ์อะไรอย่างนี้เสียเท่าไหร่อ่ะร้อยแปดสิบเลยผมไม่คุ้มเหมือนเมื่อกี้เลยเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรฮะ โอเคนอน นอนก่อนนะตื่นมาทำอะไรทำ video เกมไหมอ่ะตื่นมาก็ทำ video เกมก่อนแล้วกันนะ เพราะมันมันเป็นตัวหนึ่งเลยที่อ่าสร้างเงินให้เราอันนี้เลยเกมที่ได้มาใหม่ๆต้องซื้อเครื่องมาก็ต้องใช้ฮะ Z-Box นะทำเลยครับ เหมือนเดิมฮะไม่มีอะไรมากก็กดตามสัญลักษณ์ ตรงนี้ผมจะขอตัดนะซึ่งมันซึ่งมันเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนมันก็จะน่าเบื่อ โอเคเลือกตามป้ายเหมือนเดิมโอเคตัดต่อแล้วแล้วก็ลงอุ้ยไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่เอานี่สิ อ่าแล้วก็เอานี่มา อืม ตรงนี้ผมว่าผมจะไปดูหาซื้อเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูในช็อปว่ามีอะไรมาขายใหม่ๆบ้างนะเพราะว่า น่าจะได้ซื้อบ้างแล้วล่ะ โอเคปล่อยวิดีโอเลย วันนี้วันที่สิบห้า กินอาหารก่อนไหมแล้วก็ไปทำงานนะฮะตอนนี้ต้องการเงินไงเราต้องเอาเงินมาเก็บไว้เยอะเป็นจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์อะไรแล้วด้วยนะ โอเคกินพิซซ่าแล้วกันนะ กินพิซซ่าเสร็จแล้วโอเคเราไปทำงานไหมกินพิซซ่าเสร็จแล้วไปทำงานกันนะไป work สิบสองชั่วโมงอะทำไปเลยตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่ละ อีเวนต์ไม่มีนะอีเวนต์เราไม่มีแท็กยังไม่อยากทำเท่าไหร่ฮะแค่ของขวัญยังไม่ได้ปาร์ตี้นะ อ่าเฮลี่ทักมาว่าอยากแชทไหมโอเคฮะแชทครับเพราะเราจีบเธออยู่ไงเราก็ต้องแชทกับเธอให้มากที่สุดนะ เราจีบเฮลี่อยู่ ไหนนี่ขอดูหน่อยสิความสัมพันธ์ของเรากับเฮลี่ความสัมพันธ์มันก็เต็มแล้วเนี่ยไม่ใช่เหรอเออความสัมพันธ์มันเต็มแล้วแชททำไมล่ะ โอ้โหง่วงเลยเนี่ยงั้นเรานอนก่อนนะฮะนอนนอนนอนก่อน ดูดิไอ video นี้ได้เงินตั้งสองร้อยกว่าเหรียญนะได้เยอะนะได้เยอะมากโอเคนะทีนี้เราจะไปดูในอ่าร้านค้ากันว่ามีอะไรมาใหม่มากนะจะได้ซื้อเพราะว่าต้องพัฒนาไปเรื่อยแหละเงินเรามีแปดร้อยแล้วนะฮะ อ่าดู พี ซี มี editing อันใหม่ไหมอ่าว่าแล้วต้องมี editing อันใหม่เพราะว่าเมื่อกี้ที่ไอโปรแกรมที่เราตัดอ่ะมันไม่มันมันไม่เพียงพอกับการตัดต่อของเราแล้วนะฮะเราต้องซื้อ อ่าจัดไปหนึ่งอัน ซื้อดิเอาซื้อซื้อ อ่าซื้อเสร็จแล้วนะฮะอ๋อเขาบอกว่าคอมพิวเตอร์เราอ่าติดไวรัสนะ ไม่ไม่เอาครับ ไม่ไม่ไม่จ่ายไม่ไม่ยุ่งอะไรอย่ายุ่งกับเราฮะ ทำไมยังทำไมมันถึงติดก็ไม่บอกโอเคเราทำเกมต่อดีกว่าครับ อ่าของมาส่งแล้วน่าจะเป็นอ่าโปรแกรมตัดต่อที่เราขอมาเอาวันนี้ยี่สิบแปดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเขาเรียกว่าอะไรเราต้องไปกับแฟนที่ขอแฟนเราที่เรานัดไว้นี่หว่า โอเคเราทำเราทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า เออเนาะโอเคทีนี้เราไปแต่งตัวฮะเราไปอ่างานที่เราจะไปกับแฟนเราดีกว่า ไม่เอาอย่าใส่เรียด อ่ะใส่ไว้ดีกว่าไม่เป็นไรฮะใส่ไว้ก็ได้ไม่เป็นไร ไปดิสโก้เนี่ยเป็นงานงานเลี้ยงงานปาร์ตี้อะไรฮะคงไม่มีอะไรมากสำหรับงานเลี้ยงของเกมนี้นะก็คงจะมันเหมือนเดิม กูว่าแล้วเสียงนี้แน่นอน นั่นไงว่าแล้วงานปาร์ตี้นี่เองฮะอ่านี่คือเฮลี่ใช่ไหม อ่าเฮลี่ฮะ talk talk เราซื้อของขวัญให้เธอได้ไหมอ่ะหรือยังไง เออเรา อ่าเราให้ของขวัญเธอกันแล้วกัน นะให้ของขวัญเฮลี่ อ่ะเราต้องจีบเธอเราต้องเข้าใกล้เธอให้มากที่สุดอย่าทำตัวเป็นแค่เพื่อนครับให้เธอรู้ว่าเรามีความรู้สึกนะ ไหนเรา ask for relationship ดินะเห็นไหม Well yes I I like you and I want อ่านไม่ทันคือคือตกลงตอนนี้เฮลี่ตกลงเป็นแฟนกับเราแล้วใช่ไหมน่าเห็นไหมล่ะ โอ้โหเห็นไหมตอนนี้เราได้เฮลี่เป็นแฟนแล้วนะฮะพัฒนาความสัมพันธ์อ่าขอจีบอีกทีนึงเออทำมาเป็นอาย นะเราก็เต้นกับเธอเต้นกับเธอ คือเต้นเป็นอยู่ท่าเดียวเลย เต้นไปอยู่ท่าเดียวใช่ไหมเออเอาไว้เอาไว้คือตอนนี้เราได้เฮลี่เป็นแฟนแล้วนะฮะเราก็อาจคุยคุยกับเธอไปเรื่อยแล้วกันเพิ่มความสัมพันธ์ตรงช่องนี้ก่อนนะ อ่าเพิ่มความสัมพันธ์ไปเรื่อยนะเพราะว่าผู้ชายตลกผู้หญิงมักชอบถูกไหมผมก็ไม่แน่ใจนะแต่หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ไอ้โรนนี่มาอยู่ใกล้ทำไมไปไกลได้ไหมเนี่ยอ่าตัวเลือกขึ้นมาใหม่นะลองกดดูแล้วกันนะครับเป็นยังไงนะครับอือหือช็อตเด็ดของวงการนะจังหวะนี้ช็อตเด็ดของวงการอือหือจะไอ้โรนนี่บังเลยวะเนี่ยอือหือสวยงามสวยงามอ่าโอเคนะเราก็กลับก่อนแล้วกันนะ ช็อตเด็ดของวงการเลยนะเมื่อกี้อือหือไอ้โรนนี่บังเลยไม่รู้ไปไกลเลยเมื่อกี้ ช็อตเด็ดของวงการนะเมื่อกี้ จีบเฮลี่สำเร็จ อ่ามีของมาใหม่แล้วนะฮะ เปิดซิอะไรมาอ่า video ของเราเองโอเคเราไปตัดต่อ video ของเราเลยแล้วกันนะ อ๋อดูดิจากอ่า video ที่เราลงไป part ที่แล้วได้เงินมาสองร้อยกว่าเหรียญเนี่ยคือได้เยอะมากนะ โอเคฮะลงเลย อ่าฮะลงเลย ทำ video ลงก็ได้เงินประมาณสองร้อยกว่านะ video นึงไปเลย ตรงเอานอบตรงนี้คอมพังอีกแล้วอ่ะซ่อมก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้ฮะดู relationship ของเรากับเฮลี่ก่อนนะเห็นไหมเป็นรูปหัวใจละเนี่ยนี่ ตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเราจีบติดหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูอ่าโปรไฟล์ก่อนแล้วกันนะอ่า salary อ๋อนี่คืองานของเฮลี่ใช่ไหมอ๋อเนี่ยคือของ relationship ของเรานะคือเป็นรูปหัวใจแล้วอะเหมือนว่าคบกันแล้วป่ะอะไรอย่างนี้นะ เราพักก่อนไหมเรานอนก่อนแล้วกันนะแล้วก็กินอาหารแล้วเราจะลง video ใหม่โอเคกินอันนี้ก่อน กินเข้าไป เราทำเอ้ยเดี๋ยวเราไปดู video เกมใหม่ดิว่ามีเกมอะไรมามั่งนะเพราะว่า เห็นเมื่อกี้เห็นเฮลี่บอกว่าเธอชอบเกมอะไรสักอย่างแหละ ถ้ามันมีเราจะได้ซื้อมาเล่นลงไงเป็นการอ่าเอาใจสาวๆเอาไหนวะ ขอหาก่อนถ้าจำไม่ผิด เอออันไหนเนี่ยเอออันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ โอเคซื้อมาหนึ่งอันทีนี้เราก็จะทำ video เกมกันนะฮะ ทำเกมที่เขาส่งมาให้เราทำนี่แหละ อ่าเกมนี่แหละฮะมีความมีกระแสตอบรับดีอยู่นะฮะ หมายความว่ามีคนดูเยอะเราก็ยังจะ ทำ video ได้ดีขึ้นด้วยโอเค continue part สี่แล้วเห็นไหมโอเคไปทำ video นะซื้อ Z-Box สามร้อยหกสิบมานี่บอกเลยว่าใช้คุ้มมาก <laughs> โอเคเลือกตามไปเลยไม่ต้องห่วงนะ อ่ะของที่เราสั่งฮะได้แล้วตอนนี้ video เกมที่เราสั่งมา อ่ะคลิปนี้ได้ได้ตั้งหนึ่งร้อยกว่าเหรียญนะ เยอะนะเยอะถือว่าเยอะเลยหนึ่งร้อยกว่าเหรียญนี่ถือว่าเยอะมากถ้าตีเป็นเงินไทยนี่เอาคูณสามสิบห้าเข้าไปเนี่ยครับเยอะเลยนะถ้าตีเป็นเงินไทยเอาคูณสามสิบห้าเข้าไป นะ โอเคลงเลย เราเพิ่งได้เกมใหม่มาใช่ไหมแต่เรายังเอาลงไม่ได้เพราะคอมพิวเตอร์เรากำลังทำงานอยู่นะ ผมว่าเราลองดูอีเวนต์อันไหนน่าไปดูไหมอ่ะเผื่อได้ไป อะไรวะ costume party บัตรอะไรอ่ะอันเนี้ย fantasy party ไม่ชอบอะไรนี่คือหนังมาใหม่อะไรอย่างงี้ป่ะ อันนี้อันเนี้ย super party อะไรวะ เราเราซื้อบัตรหนังไปดูกับเฮลี่ไหม เออ get ticket แล้วก็ชวนไปเลย เออ invite นะฮะเป็นการชวน โอเค invite นะ อ่านผมอ่านผิดต้องขอโทษด้วยอ่านผิดมาหลาย part เลยอะ invite ป่ะ V I T E โอเค ทีนี้เราทำ video เกมมันก่อนไหม เอาลงอีกสักวิดีโอแล้วเราก็อยากทำอย่างอื่นกันนะฮะ อ่า เกมที่เราเพิ่งซื้อมาเลย ซื้อทำเลยอะไรก็มาแล้วก็ทำเลย เกมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลยนะฮะ ทำทำอะไรวะเกมแบบภาพกากๆเกมแบบ อ๋อ เครื่องเล่นเกมเล็กๆนะฮะ ภาพไม่สวยเท่าไหร่ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ก็ยังเป็นเกมอยู่ เราตัดต่อลงก่อนแล้วก็ไปนอนดีกว่า ไปเก็บ energy energy ไม่พอผมก็ลืมดู energy เรามีน้อยไง โอ้โห แย่เลยทีนี้ นี่ดีกว่า โอเคลง ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ เคลียร์ไปวิดีโอเลย เราไปนอนก่อนไหมอ่า อ๋อ นี่คือเขาขอให้เรามา อ่าทำเกมให้นะ คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ เป็นการโปรโมทเกมของเขาอ่ะ คือเขาบอกว่าเขาดูวิดีโอของเรานะมันมีเหมือนกับว่าเราเมื่อเรามีคนดูเยอะเนี่ยบริษัทก็มาจ้างให้เราโปรโมทเขาไง เออ โอเค รับมา โอเค ส่งมา เขาว่าเกมจะส่งมาอีกสี่ชั่วโมงนะ เราก็จะทำเกมของเขากัน เกมใหม่มาอย่างนี้ก็แย่ เออ ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ เพราะว่า ยิ่งเกมใหม่มาให้เราเล่นอย่างเงี้ย เราก็มีอ่าวิดีโอเราให้ลง YouTube ด้วยไง โอเค นี่แล้วเกมใหม่ของนายอ่ะทำไมสกิลมันตกต่ำจัง ไม่เป็นไรฮะ เล่นไปก่อน ได้เงินตั้ง สี่ร้อย กว่าเหรียญนะฮะ ลงไปเลย โอเค ลง ตอนนี้เรา ไอ้ที่เราจะได้ไปกับเฮลี่นี่คือตรงไหนนะ วันที่ยี่สิบสี่นะ วันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้เราจะไปกับเฮลี่ไปงานดูหนังที่เราซื้อบัตรไว้นะ โอเค ลงไปเลย เลือกตามนั้นเลยครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค เอาลงเลยแล้วกันนะ ไป ให้ลงก่อนวันที่เก้าเนี่ยเราลงวันนี้เลย ไม่ต้องรอวันที่เก้าหรอกครับ โอเค ลงไป ไม่ได้ว่ะ เออ อันนี้แล้วกันนะ อันนี้แล้วกัน นะแล้วอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อ๋อ ตอนนี้เราก็จ่ายเงินค่าหอ ค่า ค่าเช่าไปแล้วนะ สามร้อย สามร้อยยี่สิบเหรียญใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค ลงวิดีโอไปเลย อ่ะ ปล่อยไปนะ จากยอดวันนี้เนี่ย ผม ในคลิปนี้ผมกะว่าเป้าหมายของเราก็คือจะทำให้ยอด subscribe เราถึง สองแสนนะฮะ เออ จากที่ผมเดานะ ผมว่าตรงเนี้ยคือเราสามารถชวน อ่า เพื่อนของเรามาอยู่ด้วยได้นะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ คือน่าจะให้คนอื่นมาอยู่ด้วยกับเรา ผมว่าผมจะชวนเฮลี่มาถ้าเรามีความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดขนาดนั้นนะฮะ เราก็จะชวนเธอมา ในวันที่ยี่สิบสี่เรามีงานไปดูหนังกับเฮลี่นะ อะไร A Good the Bad อ๋อ คือหนังใหม่มางั้นน่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะถ้าอยากไป อ่ะ เป้าหมายของเราในคลิปนี้ก็คือการทำให้ยอด subscribe ถึง เอ่อ อะไรนะอ่ายอด subscribe ถึงหนึ่งสองแสนอ่า เราก็ทำ video ลงเรื่อยๆครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากทำยอด subscribe ให้เพิ่มขึ้นนะ ส่วนเฮลี่เราก็จีบไปถึง อ่าน่าน่าจะคบเป็นแฟนกันนะถึงขนาดจูบอะไรกันได้ขนาดนี้ก็น่าจะเป็นแฟนกันแล้วนะเรากับเฮลี่ เพราะฉะนั้น เราถึงเวลาที่จะมาจริงจังกับ channel ของเราให้มันถึงสองแสนกันแล้วนะ แต่อย่าลืมครับวันที่สิบสี่เราก็ยังมีเที่ยวกับเฮลี่อยู่นะยังไม่ทิ้งเธอไปไหนนะ โอเคฮะลง video ตามนี้ โอเคลงไป น่าน่าจะได้เวลาซื้อเกมใหม่ไหมนะผมว่า เดี๋ยวเอ่อรอ video นี้ลงเสร็จเราก็นอนก่อนแล้วกันแล้วก็ออกมาซื้อเกมใหม่มาเล่นแล้วกันนะดูดิต่ำมากเลย ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวไปซื้อเกมใหม่มากันงั้นเราพักผ่อนก่อนแล้วกันนะ โอเคไปพักผ่อนก่อน ไม่มีอะไรมากอะเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนถึงวันที่สิบสี่อะแล้วก็มีอีเวนต์กับเฮลี่นะเห็นไหม video นี่แย่มากเลยเรา ไม่นอนพักผ่อนไงแล้วเราไปทำ energy ไม่พอที่จะใส่คอนเทนต์อะไรไปเยอะแยะนะฮะก็เลยพลาดไปหน่อยไม่เป็นไร อ่ากินข้าวกินน้ำกินปลานะ ทีนี้เราจะอ่าไปช้อปปิ้งกันนะ เอาไปช้อปปิ้งกันก่อนดีกว่า น่าจะน่าจะถึงเวลาซื้ออาหารอะไรมาบ้างแล้วล่ะ นะ โอเคเราซื้ออาหารกันก่อนแล้วกัน superfood พิซซ่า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  แล้วก็สปาเกตติ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์นะฮะโอเคซื้อมาร้อยกว่าเหรียญไม่เป็นไรเรามีเยอะ โอเคทีนี้เราจะมาดูว่ามีเกมอะไรน่าซื้อกัน ไหนมีเกมอะไรมั่งที่ว่าสเกลมันดีๆอะไรอย่างนี้ อันนี้ออกมาที่อะไรยี่สิบสองอ่ะ สิบห้าเหรียญยังไม่ถูกจัง เราได้เกมของ PlayStation โฟร์ อ่ะเออนี่ไงเกมของ PlayStation สามก็ได้นะจัดมาหนึ่งอันนะอ่าเกมของอันนี้เราเพิ่งเล่นไปไม่ใช่เหรอใช่เรามีแล้วเกมนี้ เอ่อเกมของ Xbox นะเกมของ Xbox ก็น่าสนใจอ่ะสี่สิบสี่สิบเก้าเหรียญ จัดมาหนึ่งเกมโอเคเราเอามาสองเกมก่อนนะฮะซื้อมาเลย อ่าเรียบร้อยทีนี้ เดี๋ยวเราเราเรารอเกมของเราที่เราสั่งมาแล้วเราไปจัดเกมใหม่กันเลยทำ video เกมใหม่ลง unlock item อ่ะ ไล่ point up อัพเกรดตัวเองอันใหม่มาแล้วนะฮะ ไหนเกมมาแล้วเปิดเลย โอเค อ่ามาอีกแล้วนะ อืม โอเคเรามาทำเกมเลยดีกว่าทำ video เกมเราอันนี้ไหม ผมว่าเราลงเกมของอ่า PlayStation บ้างดีกว่านะ เอาแบบ gameplay นี่แหละโอเคทำเกมเลย Energy ยังมีเยอะอยู่นะสี่สี่กลัวอะไรนะลงได้เยอะอยู่ ให้ทำได้ดีอยู่นะ โอเคเลือกตามสัญลักษณ์ครับไม่ต้องคิดอะไรมากทำไมภาพมันดูงงๆจังตรงนี้แผนที่ประเทศเหรอหรืออะไรวะ เออทำมาก็ดูงงกันนะคือมันเป็นตัวอะไรวะแผนที่ประเทศป่ะหรืออะไรไม่รู้นะ โอเคเลือกไปตามนี้ครับ เราคิดอะไรมากบอกแล้วว่าเลือกตามสัญลักษณ์นะ โอเคเลือกตามไป โอเคเอาลงเราไปตัดต่อกันเลยแล้วกันนะ แล้วเราก็จะอัพลง YouTube นะ เราจะทำให้ยอด Subscriber ของเราถึง สองแสน ให้ได้ในคลิปนี้นะ เอานี้ก่อนนะอ่า เอานี้ไป อันนี้ก่อนไหม เออ แล้วก็เอานี้ อันนี้ก่อนไหม อันนี้กันนะฮะ โอเคลงเลย ใช้ได้นะใช้ได้ video นี้ใช้ได้ครับ ลงเลยนะ ปล่อย video เลยโอเคทีนี้ เอาเสร็จแล้วเหรอทำ video เกมสักอันละกันนะลงรัวๆตอนเนี้ยเพราะเราต้องการจับเออ เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มยอด subscriber นะ เพิ่มผู้ติดตามนั่นเองนะ ทำรัวๆโอเคทำ video ลงเลย นะเลือกตามสัญลักษณ์เหมือนเดิมครับผมไม่ขอข้ามตรงนี้ไปนะ โอเคไปตัดต่อกันเลยนะ เดี๋ยวนะไม่ต้องตัดต่อเราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยไปไปงานกับที่เรานัดกับเฮนรี่ไปก่อนดีกว่าถึงเวลาละโอเคไป อย่างแรกเลยเนี่ยเอาหมวกออกก่อนนะ เสื้อผ้าไปกับเฮนรี่ใส่ให้มันดูดี เดี๋ยวค่อยซื้อเสื้อผ้าใหม่แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยซื้อเสื้อผ้าใหม่ตอนนี้ไปดูหนังก่อน ไว้ทีหลังนะไว้ทีหลังนั่นเอง โอเคมากับเฮนรี่นะฮะอะไรเสื้อเฮนรี่ไปเล่นกีเฮนรี่ไปเล่นกีฬามาเรื่องไงนะเสื้อนิวยอร์กเลย โอเคไปคุยกับเธอก่อนแล้วกันนะ โอเคสวยงามนะคุยกับเธอ อืมความสัมพันธ์ก็ยังเต็มอยู่นะแล้วเนี่ยไปเที่ยวอะไรกับเธอบ่อยๆให้ของขวัญเธอสักหน่อยแล้วกันนะ ไหนก็มาด้วยกันละให้ของขวัญกับเธอหน่อย อ่าเป็นการจีบที่ดีของขวัญจ้าที่รักน่ายิ้มยิ้ม ทำไงต่อดี เฮ้ยเราเลือกคอย interview ได้นี่หว่าเราเลือกคอย interview ด้วยดีกว่านะ ไหนเลือกคอย interview สิอ่าเลือกตามนี้เลยเรามากับเฮลี่แล้วก็อัด video ที่เรามากับเฮลี่นี่ ไอ้นี่ใครวะ อันนี้มันใครวะ เออใครวะเนี่ยทำไมมันอยู่ใน video ทำไมมันมาอยู่ใน video เราได้ไม่รู้จักกันนะเฮ้ย ใครวะเนี่ย อ่านี่เราเรามาอีกแล้ว ถึงถึงกับถือไมค์เหรอแค่มาดูหนังนี่ถึงกับถือไมค์พูดเลยเหรอ ยังกับมาจะประกาศข่าวอะไรอย่างนี้ป่ะเออบ้าแล้ว โอเค ถึงกับถือไมค์พูดเลยทีเดียวเอาสักสีแล้วกันนะ โอเคเอาอันนี้ หมดแล้วอ่ะไม่มีแล้ว โอเคกด next โอเคงั้นเราไปดูหนังกันเลยไหมเฮลี่ อ่าถ่ายรูปได้นะแต่เราไม่ถ่ายครับเราเดินผ่านแม่งเลยแล้วกันนะ <laughs> โอเคเข้าไปดูหนังในโรงเลยดีกว่าน่าเฮลี่เราก็เดินตามมาสุดสวยของเรานั่นเอง ดูหนังอีกแล้วเรานั่งตรงไหนดีฮะอ่านั่งตรงนี้ดีกว่า จะได้แบบอยู่สองกับสองไงตอนนี้มันน่าฆ่าคนอื่นไม่เอานะ มาเฮลี่ ชุดเธอนี่ไงไปเล่นกีฬาปะโถเอ้ย โอเค ตอนนี้ยอด subscribe เรามีตั้งหนึ่งแสนเจ็ดเจ็ดหมื่นแล้วนะเยอะเหมือนกันนะ เยอะมากผมว่าเยอะมากเลยสำหรับเริ่มใหม่ๆนะ ทำกว่าจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยก็ยากนะ โอเคไปเขาดูหนังกันไปเดี๋ยวเราก็ดูเสร็จเราก็กลับบ้านไปทำวิดีโอที่เราเพิ่งได้มาที่เราเพิ่งอัดไปเมื่อกี้นะ รู้สึกว่าวิดีโอเก่าที่เราทำเป็นวิดีโอเกมนี่โดนทับไปแล้วหรือเปล่า น่าจะได้ทำใหม่เพราะว่าน่าจะได้อัดใหม่นะ โอเคเสร็จละ โอเคเรากลับกันเลยแล้วกัน มากลับมาแล้วเราไปเขียนวิดีโอเลยแล้วกันนะ โอเค interview เลยแหละทำเลยรู้สึกเนี่ยอย่างอย่างที่มันบอกวิดีโอเก่าที่เราอัดไว้เมื่อกี้ มันโดนทับด้วยวิดีโอ interview แล้วนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอัดใหม่ก็ได้ โอเคลงตามนี้ฮะ อ่ะอันนี้ อันนี้แล้วก็อาชีพหายไม่มี ไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้ไหม อ่ะนี่แล้วกันนะ หรือว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ปะ ไม่มีเอาอย่างนี้มาอย่างนี้ไหม มันก็ไม่ต่อกันอยู่ดีถูกไหมโอเคอย่างนี้ได้ฮะ ลงเลยโอ้บวกตั้งห้าสิบในความสัมพันธ์ใช่ไหม สีชมพูก็เป็นความสัมพันธ์ของเรากับเฮลี่อะไรอย่างนี้ป่ะ โอเคลงไปฮะ เราไปพักผ่อนก่อนแล้วกันเอาลงวิดีโอลง YouTube นะโอเค ทำเลยทำเลยทำเลยรออะไรละทำเลย ตอนนี้เรามีตั้งหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแล้วเนี่ยโอเคปล่อยไปเลือกตามนี้ฮะไม่ต้องคิดอะไรมากเลือกตามที่มันมีตามสัญลักษณ์ผมไม่อยากขอตัดมันเดิม อะไรอะฮะ อ๋อมีคนขอให้เราทำเกมให้อีกแล้วนะ รับครับรับหมดเลยเพราะว่า อ่าเรา ได้หมดเรามีเครื่องอยู่แล้ว เรามีเครื่องเกมอะไรเยอะอยู่แล้วนะน่าจะพอที่จะใช้ในทำเกมเขา เรารับโปรโมทหมดแล้วโอเค วางไป วางตรงนี้นะฮะแล้วก็เอาตรงนี้วางตรงนี้ดีกว่าอ่าต่อกันเป๊ะเลยเห็นไหม อ่า อันนี้วางนี่อันนึงดีกว่าอ่าโอเคลงเลย ปล่อยไปโดยโอเกมนี้นะฮะ โอเค ไหนดิมีเกมอะไรมาให้เราขอดูหน่อยโอ้โหสีชมพูมาเลยฟุ้งฟิ้งมากผมว่า ดูซิเรามีอีเวนต์อะไรที่น่าจะไปอีกไหม Party Ready มันต้องเป็นของผู้หญิงไม่ใช่เหรออ๋อนี่น่าจะเป็นแบบใกล้แต่งงานอะไรอย่างงี้ป่ะมีมีแหวนนี่น่าจะเป็นมั่นแล้วล่ะผมว่าไม่น่าจะไปไม่น่าจะเกี่ยวกับหรอกเราคงไปไม่ได้ ไม่เอาอะ อะไร what and change งั้นเรา ไปปาร์ตี้นี้ก็ได้อะไปกับเฮลี่ โอเคซื้อเลย เอาเฮลี่ไปก็พอนะโอเคเรียบร้อย ทีนี้ไปนอนพักก่อนแล้วกัน ทำไมผมถึงนอนพักนะเลยเพราะว่าผมต้องการอ่ะ energy ในการทำงานนั่นเองนะเราก็นอนพักก่อน โอเคทีนี้เราก็มาจัดมาจัดการวิดีโอของเราอีกทีหนึ่ง ทำวิดีโออีกวิดีโอหนึ่ง วิดีโอล่าสุดเลยที่เขาให้เราทำลงนะอ่า ของเครื่องอะไรอ่ะ ตูมีหรือเปล่าเนี่ยเอาไม่มีเหรอคอนโซลใหม่งั้นเหรอโอเคฮะเราไปซื้อคอนโซลใหม่ก็ได้เครื่อง C นะ ใช่ไหม C หรือ C อะ C ใช่ไหมอ่านดู ในคอนโซลไหน Z นี่ไง Nintendo อืมอยากอยากจะพูดว่านั่นมันคือเป็นอ่า Nintendo V พูดไปแล้วนะไม่เป็นไรพูดไปเลยไม่สนใจ มันคือเครื่อง V นั่นเองเครื่อง V ในชีวิตจริงแล้วนี่เองนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็ รอให้ อ่าเขาเรียกอะไร ของมาส่งแล้วเราก็จะอัดวิดีโออีกทีนะฮะ รีบมาสิท่าน ท่านต้องส่งไปรษณีย์ไทยแล้วแบบรับนะอะไรเงี้ยเออมาถึงหน้าบ้านแล้วรับนะแล้วก็โยนเข้าหน้าบ้านมาเลยอ่ามาแล้วเห็นไหมพูดถึงแล้วก็มา โอเคทำ video เกมกันเลยนะ นี่มาให้ตัวอัดวิดีโอให้ต้องมาซื้อเครื่องเองเนี่ยใจร้ายโอเคทำเลย นะฮะปล่อยวิดีโอลงเลย โอเคไปจัดการเล่นเกมเกมนี้กันเกมคณิตอีกแล้วเหรอ พูดถึงคณิตนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ โอเคทำไปฮะ โอเคทีนี้เราไปตัดต่อแล้วก็ปล่อยวิดีโอลง YouTube กัน อ่า video เกมที่เราเพิ่งลงไปก็ได้ตั้งร้อยกว่าเหรียญเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานข้างนอกแล้วนะฮะสำหรับตอนนี้ อ่าถือว่าเป็นเรื่องดีเลยทีเดียว สำหรับตัวเราในตอนนี้นะ โอเคปล่อยเลย นะได้ดอกเบี้ยได้ได้ดอกเบี้ยตั้งหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ปล่อยไป เออผมว่าเราไปซื้อ เราไปซื้อเสื้อผ้ากันสักหน่อยไหมใช่ไหมเมื่อเสื้อผ้าเรานี่ไม่ค่อยมีใส่นะ อ่าได้เงินมาอีกสองร้อยละสองร้อยกว่าเหรียญนะ ไหนเรามาซื้อเสื้อผ้าใส่หน่อยซิว่ามีอะไรให้ใส่มั่งนะ ไหนขอดูสักตัวซิมันเท่ๆเสื้อกล้ามไปเลยไหม <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราต้องใส่มันดูดีโอ้โหนี่ยังกับพระเอก ยังกับพระเอกใส่อย่างนี้ไปนอกบ้านเลยเหรอ ว่าอย่างนี้ดูเท่ดีนะ แต่ผมชอบสีดำว่ะ ผมว่าเราอะไรวะ ซูเปอร์ฮีโร่กูรู้เลยอะไร ผมว่าเราซื้อตัวนี้ดีกว่าทักซิโดนะผมชอบ อ่ามีกางเกงกางเกงทักซิโดไหม มีเสื้อผ้ามันกางเกงดิไม่มีวะ ไม่มีเหรอ อ๋อไม่มีเลยเนี่ยมีแต่เสื้อเหรอ ไม่เป็นไรฮะรองเท้ารองเท้าหนังมีไหม อ่าอันนี้ดีกว่ารองเท้าอืมเราเป็น เออมีแว่นใหม่ปะเนี่ยเราต้องเราต้องเปลี่ยนแว่นบ้างแล้วไม่เป็นไรไม่แชทครับ ไอ้อย่างนี้ก็ได้นะแว่นอย่างนี้ก็ได้อ่า อ่าตรงหมวกหมวกมีหมวกอะไรให้ใส่ไหมผมไม่ชอบใส่หมวกว่ะ อ c เซสซอรี่เอาเป็นไทไหมไทสีดำ โอเคสามร้อยเหรียญจัดไป เวลาไปงานเราจะได้ดูดีไง นะไปกับแฟนอะไรอย่างนี้เขาจะได้แบบดูดี เมื่อเราดูดีเนี่ยเขาก็ชอบเขาก็กล้าเดินกับเรานะ โอเค วิดีโอลงต่อ ทำเรื่อยๆครับเราต้องหางานไปเรื่อยเออทำงานหาเงินไปเรื่อยฮะ จนกว่ายอดเอ้ยผมลืมดูตอนเนี้ย เออแป๊บนึงเดี๋ยวเขาพูดแล้วกัน โอเคทำนี้ทำมันได้ฮะตัดต่อไปเรื่อย โอเคตัดต่อ ลงตามนี้ไม่คิดอะไรมากบอกแล้ว มันต้องอันนี้เริ่มก่อนไม่ใช่เหรอเออ อันนี้ดิอ่า อันนี้แล้วก็อันนี้ โอเคลงเลย เมื่อกี้อ่า ผมลืมดูอ่ะเมื่อกี้อ่ามีการชวนไปอีเวนต์นะ อ่าดู video เกมใหม่อีกแล้ว อ่าไม่ไปฮะ อ่าทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมลืมดู ตอนนี้เราทำให้ได้ตามเป้าหมายแล้วนะฮะตอนนี้คือยอด subscribe เรามีหน่วยสิบร้อยพันหน่วยแสนอ่ะยอด subscribe เรามีสองแสนหนึ่งหมื่นแล้วนะตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในคลิปนี้นะครับผม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็ขออ่าจบคลิป video เกมของเกมนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไปเฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะเหมือนเหมือนเจออะไรเหมือนเจออะไรเด็ดๆว่ะ เห็นไหม อเมริกา Civil War the fuck มันมาในเกมนี้ได้ไงวะ นี่มันกัปตันอเมริกา Civil War นี่หว่าเฮ้ยมาในนี้ได้ไง ไม่เป็นไรฮะ อะไรวะหนัง Terminator สอง คนเหล็กไงผมว่าชวนเฮลี่ไปแล้วกัน โอเคเฮ้ยมันมันมีอย่างนี้วะ มันไม่มีในนี้กัปตันอเมริกา Civil War แน่นอนแอดมาแอดมิเรลนะฮะ แน่นอนนะผมว่าแน่นอนละน่าจะน่าจะเอามา ดัดแปลงใช้กับ video เกมนี้นะไม่เป็นไรนะ ถ้างั้นเนี่ยในคลิปหน้าเราจะไปดูอ่าหนังกับเฮลี่นะอ่า Terminator สองนะฮะแล้วก็ อ่าจะมีเป้าหมายยังไงอีกเนี่ยแล้วก็ไม่ว่ากันทีหลังแล้วกันนะดูในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ชอบ video ก็กด like กด share นะกด subscribe กันด้วยนะ อ่าเป็นกำลังใจกันต่อไปครับเจอกันใน part หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ